สวัสดีเจ้า วันนี้ป้อจะพาเก็บผักหวานบ้านนะเจ้า ผักหวานป่าเนาะ เอามาปลูกบ้านก็เลยเป๋นผักหวานบ้านนะเจ้า รสชาติก็เหมือนกั๋นทุกประก๋านนะเจ้า ก็คือไอ้ผักหวานป่านั่นแหละ เฮาเอากิ่งมาปักชำเนาะ เอามาปลูกบ้านนะเจ้า ป่งปู๊ป่งปูนเลยเนาะ ไอ้ผักหวานได้น้ำฝนนะเจ้า งามขนาดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะซูมใก้ๆ ดูเนาะ อันนี้อะเจ้า ลักษณะผักหวานป่านะเจ้า มาอยู่บ้านก็ก๋ายเป๋นผักหวานบ้านเนาะ ยอดอ่อนๆ เลยนะเจ้า วันนี้จะเป๋นเมนูแก๋งนะเจ้า เดี๋ยวรอบต่อไปเฮาก็จะผัดยอดผักหวานฮ่องเต้นะเจ้า เพราะว่าอยู่สูงขนาดเลยนะเจ้า อันนี้เปิ้นแก่ไปนิดนึงนะเจ้า แต่ใบอ่อนก็กิ๋นได้อยู่แล้ว แต่ยอดอ่อนมันจะสั้นนะเจ้า เดี๋ยวเฮารอต๋อนยอดยาวๆ เฮาจะมาผัดน้ำมันหอยกั๋นเนาะ ผักหวานก็ทำได้หลากหลายเมนูนะเจ้า อันนี้อันก็จะจ้วยป้อเก็บเนาะ แต่ก็ตั๋วเตี้ยนะเจ้า ก็เก็บได้แต่ใต้ต้นนะเจ้า ไปป๋ายก็ต้องใช้บันไดขึ้นไปเนาะ ผักหวานต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะเจ้า ปลูกบ่กี่ปี๋เองนะเจ้า ต้นมะม่วงนี่เฮาก็ตอนกิ่งเปิ้นพ่องนะเจ้า เพราะว่าถ้าบ่ตอนเปิ้นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เนาะ แต่ถ้าแบบเฮาจะหื้อเปิ้นออกยอดทั้งปี๋เลย เฮาก็เลาะใบออก เฮารูดใบออก เหลือแต่แส้ ใบยอดอ่อนก็จะออกมาแทนที่เหมือนเดิมนะเจ้า ก็เป๋นธรรมชาติของต้นไม้เนาะ ใบไม้มันก็จะผลัดใบ ถ้าบ่มีใบอยู่ต้น ใบใหม่ก็จะแตกหน่อออกมานะเจ้า รสชาติบ่แตกต่างนะเจ้า เฮาเอามาปลูกบ้านหรือว่าเฮาไปเก็บในป่านะเจ้า ต๋อนนี้ป่ามันก็ลึกเนาะ แล้วก็เฮาก็ไปยากตวยนะเจ้า เอามาปลูกบ้านก็เก็บง่ายเนาะ อยู่หลังสวนเฮาก็เดินมาเก็บ อยากกิ๋นอยากแก๋งเฮาก็มาเก็บเอาง่ายๆ เนาะเจ้า อันนี้ก็อยู่ในบริเวณบ้านเฮานี่แหละ มีอยู่หนึ่งต้นนะเจ้า กิ๋นได้ทั้งปี๋เลยนะเจ้า ถ้าเฮาหมั่นรูดใบเปิ้นทิ้ง เปิ้นก็ออกทั้งปี๋เลยนะเจ้า นี่เป๋นวิธีที่แบบใบไม้ผลัดใบนะเจ้า เหมือนชะอมนะเจ้า ถ้าเฮาแบบเลาะใบออก ยอดก็ออกมาใหม่ คล้ายๆ กั๋นนะเจ้า อันนี้ป้อก็ลงมาละ พอแล้ว <laughs> ได้เต็มตะกร้าแล้วนะเจ้า เก็บกำเดียวเองเนาะเจ้า เดี๋ยวมาดูเมื่อแลงแม่จะทำเมนูอีหยังนะเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า